เออ ก็จะมีตัวแยกนะครับ ตัวลูกยางนะครับ ตัว ชุดไอ้ชุดความร้อนนะครับ แต่ตรงนี้คือเป็นชุดรู้สึกว่าจะเป็นของ อ่าเครื่องสีนะครับ ก็จะเป็นตัวคอย คอยคือคอยตัวนี้ก็คือจ่ายจ่ายความร้อนให้กับชุดลูกยาง แล้วก็มีตัวไอ้ลูกยางนั่นอีกที support อีกที กระดาษก็จะวิ่งขึ้นมา ผ่านตัวแยกแล้วก็ผ่านตัวนี้ไปนะครับ แต่ว่าผ่านสวิตช์นะครับ ชุดทำความร้อนนะครับ เสร็จแล้วก็รีดออกมาก็จะเข้มๆอย่างนี้ นะครับ จากที่จางๆอย่างนี้ นะเพราะว่าที่จางๆเนี่ยคือว่าเม็ดเม็ดไอของอ่าเม็ดของหมึกอ่ะมันเป็นวงกลม แล้วก็วางวางเรียงกัน โดยผ่านไม่ได้ผ่านความร้อน มันก็จะ อยู่ปกติ แต่พอผ่านความร้อนเมื่อไหร่ มันจะรีดเพื่อให้มันแบน นะครับ แล้วก็มันก็จะ ทำให้เข้ม ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวเลเซอร์ที่ว่าอธิบายครั้งก่อนนะครับ อีกภาพนึงแล้วก็เนี่ยเห็นไหมจะมีกระจุกไอกระแสไฟฟ้า วิ่งผ่านมาแล้วก็หมึก นี่ตอนนี้ก็คือผสมระหว่างกระแสไฟฟ้ากับหมึกเรียบร้อยแล้ว แล้วเป็นตัวหนังสือ นะครับ กระดาษก็จะวิ่งมา ตัวนี้ก็คือ transfer roller ด้านด้านล่างที่ดึงภาพ และตัวนี้คือตัวปิดที่ว่าดึงกระดาษนะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมกลมๆอยู่ วางกลมๆอยู่ พอถึงชุดความร้อน
อันนี้มันแบบ
เห็นไหมก็จะแบน
จำความเจริญ
มันก็จะทำให้ภาพออกมาเข้มคมชัด
ดีเลย
แต่ถ้าไม่ได้ผ่านตัวนี้
เวลา
เอามือลูบ หมึกก็จะติดมากับมือ แต่ถ้าว่าผ่านตัวนี้เมื่อไหร่ เอามือลูบ หมึกจะไม่ติดมา ยกเว้นว่าตัวนี้เสีย ตัวนี้ทำงานไม่เต็มที่ หรือว่าตัวนี้ ใช้ชนิดกระดาษ เป็นไงบ้างครับ?